เสี่ยยะครับเป็นไงบ้างครับเกมการชกของน้องวันนี้
ก็น้องก็ทำได้ดีแล้วครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าข้อผิดพลาด กรรมการเขายังไงแต่ลูกที่น้องเขาฟันศอกลงนี่มันน่าจะนับให้
อืม
อย่างนั้นไม่นับก็น่าจะโทษไว้มั่ง
ยกแรกใช่ไหมครับ
ใช่ลงล้มทั้งยืนอ่ะ
ลุกช้าด้วย
เออ น่าจะอย่างน้อยๆก็ให้เครดิตน้องมันมั่ง
ทดไว้ในใจนิดนึงใช่ไหม
ใช่อย่างน้อยๆน้องมันก็ เกรดมวยน้องมันก็เป็นรองอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเอออย่างน้อยๆน้องมันสู้เออเด็กเขาทำมาสู้เขาก็
ครับ
นี่ให้ไม่ใช่ว่าเอาแต่เซียนอย่างเดียวเอาแต่มวยมีเกรดอย่างเดียวมันไม่ใช่ อย่างน้อยก็ให้โอกาสมวยน้องๆรุ่นใหม่ๆเขามั่ง ให้เขามีกำลังใจมั่ง
ซึ่งเสี่ยยะเองก็มองว่าวันนี้ก็มองว่าน่าจะชนะใช่ไหมความรู้สึกส่วนตัว
ได้ยืนในน้องตี
มัน มันก็น่าจะชนะครับ หรือไม่ก็อย่างเสมอก็ยังดีอ่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆ
ต้องมาแท่งตั้งไปมันเฮ็ดอะไร เราไปแท่งตั้งไปตั้งไป
ถึงถึงถึงน้องมันจะถึงน้องมันจะถอยแต่มันน้องมันก็โต้อ่ะ
เฮ็ดบ่ได้
อืม
โต้แข้งเข้าทุกดอกอ่ะ
อืม
แล้ว
อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เนี่ยเสี่ยยะ
เจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดหมื่นน้องก็บอกว่าวันนี้ทำหน้าที่ได้สุดยอดมากเลย
ก็ก็ทำได้ดีครับ
แบบนี้มีมีโอกาสที่จะเจอกันภาคสองไหมครับเสี่ย
ก็แล้วแต่ โปรโมเตอร์เขาอะครับ
เพื่อ
ถ้าน้องก็พร้อมที่จะชกให้อยู่แล้ว แต่ขอให้ กรรมการอย่างน้อยๆก็ให้ยุติธรรมกับน้องมันหน่อย
อืม ผมมองว่าไม่น่าถึงกับแพ้ใช่ไหมวันนี้อืม
ใช่ครับ เพราะมวยมันก็โต้กันตลอด และน้องเขาลูกลูกหนักลูกแรง
อืม
ยกหาประเทศกัน
น้องเขาก็ได้มากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ก็คือน้องมันถอยถอยแต่ถอยก็โต้อะถอยโต้ไม่ว่าถอยแบบไม่โต้อะ
เราก็ทำเต็มที่แล้วครับเสี่ยยะครับน้องนิดนึงครับ เสียดายไหมวันนี้โอ้โหเกือบได้ชัยชนะแล้ว อาชีพเท่าไหร่ครับเสี่ยยะเมื่อกี้เนี่ย
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาท เรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือยกห้า
มั่นใจ
ไม่เป็นไรหรอก
ยกไหนอาวุธไหนที่เรามองว่าเราน่าชนะ
แม่ไปนี่ เยี่ยมมวยเห็นบอกผมบอกให้ออก
มันก็
แข้ง
มือนึงในสามหมื่น
โต้ตลอดแข่งครับ
อืม
ไอ้เจ้าก็
เสียดายเนอะอาชีพต้องเจ็ดหมื่น
ไอ้
ครับ
พอดีเนาะมวย
อยากแก้มือไหม
ละ
น้ำหนักพิกัดไหนหรือว่าเท่าเดิมเลย
สองหมื่นเลยสามหมื่น
ไม่ต้องชี้คู่เลย
ครับ
หมื่นเอาหาพันเลยหมื่นหนึ่ง
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อย
แต่เจ้า
ขอโทษ เอฟ ซี
ทงเสียเจ้าว่าลองหมื่นหนึ่งมาบ่ล่ะเออ
กำลังใจให้ ทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ต่อไปครับ